สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับกลับพบกับ War Robots กันอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะใช้เซตประมาณนี้นะครับ โดยใช้หุ่นสกายล็อตนะครับ เก็บเสานะครับ วันนี้ก็จะมีเคปรีนะครับ มีฟาบเนียนะครับ เก็บระยะกลางสเลนเก็บระยะไกลนะครับ สกายล็อตนี่เก็บเสานะครับ ตอนนี้ก็ดันสกายล็อตนะครับ นักบินนี่เลเวล 40 ครับ skill ก็เน้นความอึด อย่างเดียวเลยนะครับ ปืนก็จะมีปืนฉมวกด้วยขนาดกลางแล้วก็ปืนไฟ ขนาดหนักเอมเบอร์นะครับ ส่วนโมดูลตอนนี้ทั้ง 3 อันก็ตันเลยนะครับ เน้นความอึดถึกนะครับ ยึดเสาแน่นๆนะครับ ส่วนโลกิก็เก็บไปก่อนนะครับ ตอนนี้ดันสกายล็อตเต็มที่ครับ อ๋อดิมิเทอร์นะครับดิมิเทอร์นี่ ได้ปืนมาล่าสุดนะครับชัตเตอร์นะครับ ปืนระยะ 500 เมตรนะครับ ก็ดันมาถึงเลเวลที่ 8 MK1 นะครับ เห็นเขาใช้ติดกับหุ่นแพะกันจังปืนนี้แรงมากนะครับ แล้วก็ส่วนลุกนะครับไททัน เอาหม้อไฟซินเดอร์นะครับ มาใช้1กระบอก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับเซตนี้นะครับ วันนี้พบกับด่านยมเทานะครับ ด่านสะพาน สุดสวย นี่ ยึดเสาก่อนนะครับมา ท่านที่ทดสอบนะครับสำหรับสกายล้อเซตนี้นะครับ ของผมตอนนี้ก็ อึดนะครับทนมากเลยกับกระสุนปืนครับที่ถาโถมเข้ามา ก็จะมีแต่ รู้สึกว่าจะริปเปอร์นะครับ ก็คือแพ้ปืนริปเปอร์ หุ่นตายไวมากนะครับแต่ปืนทั่วไปก็ทนได้นานครับ เกมนี้วิ่งมาคู่กับ โลกิ บุกยันบ้านครับถึงต้นเกม เอาเลยเอาเลยเอาเลย นั่นไงไม่ขาดคำ แม่ริปเปอร์แรงจริงครับ ปืนโคตรแรงจริง โมดูลตันเอาไม่อยู่นะครับแม่ ต้องเอาไซเรน กับปืนระยะไกลมาจัดการครับ แต่ว่าไกลมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งหาก่อน ปื๊ดล็อกขาด้วยนี่ล็อกขา ดูแล้วนะครับ ไครซิส ปิดตา ปึ๊บ จืด โอ้โหแม่ได้ในเดียวเอง ยืนหลบได้ดีนะครับ ไครซิสตัวนี้ กะจะเอาคืนสักหน่อย ไครซิสริปเปอร์ผมก็มีอยู่ ชุดนึงนะครับหุ่นเพิ่งได้ปืนครบ4กระบอก เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ย หุ่นวาร์ป หุ่นวาร์ปมาใหม่ครับมา ก่อนถึงบ้านนั่นไง เรียบร้อย ต้องส่งหมอดีมิเทอร์ลงไปช่วย คุณหมอนะครับ ก็จะมีดิมิเทอร์นะครับกับเมนเดอร์ ที่แนะนำ คุณผู้ชมนะครับที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เปิดโล่เวลาคับขันนะครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนได้ จังหวะจวนตัวแล้วก็สามารถที่จะ วาร์ปหนีได้นะครับหาเพื่อนแล้วก็วาร์ปไป ไปแล้วเพื่อนเราไททันลุก ต้องตามไปช่วย นี่ ได้ยึดเสาไปในตัวด้วยนะครับ assist ใน assist แรกนะครับ ฝั่งแดงหลบ หามุมหลบได้ดีนะครับ เรียบร้อยเลยเพื่อนเรา โหยันแม่ลง ปืนโค้งอีกโอ้โหนี่ไง เห็นไหมครับ ช่วยได้เวลาขับขันอยู่คนเดียวแล้วก็เปิดโล่ กันกระสุนไปได้ เป็นหุ่นที่แนะนำเลยนะครับ ดิมิเทอร์หอด้วน ตอนนี้ก็สูสีนะครับ ผมก็ยัง ยืนหยัดอยู่เสากลางอยู่คนเดียวนะครับ แม่เพื่อนๆไปไหนกันหมด เอ้ย มาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหเรียบร้อย ได้เวลาไททันดีกว่า เสากลางนะครับตอนนี้ก็โดน ยึดคืนไปแล้ว เราต้องไปเอาคืนกันครับ เรียบร้อย แม่ อันนี้เปิดโล่ทัน โอ้โอ้โอ้ เกือบ แม่ เกือบแย่ซะแล้ว แม่ลงอีก โอ้โห รีโลครับ ยังได้ ยังได้ สูสีนะครับ ตอนนี้สูสี มีไททันเพื่อนเรามาช่วยครับ นี่เราลองตามเพื่อนไปช่วยกัน ยึดเสาด้านขวา เรียบร้อยคิวไป ปึ๊บ เรียบร้อยตัวหนึ่ง double kill มา กินนิ่มนะครับ อันนี้ คือเห็นเขาเล่นมานะครับ เกมก่อนหน้าที่ผมเล่นมาก็ เขาใช้ซินเดอร์2ก็บอกเลยนะครับ ซ้ายขวา ผมก็เลยลองปรับมาใช้บ้าง ก็คือ ในระยะประชิดนะครับ เราก็สามารถที่จะทำ damage ได้เช่นกัน เรียบร้อยไปครับเกมนี้มันๆครับ ก็จะดันสกายลอสนะครับ ให้ตันเลยนะครับ ทั้งนักบินแล้วก็หุ่นปืน ก็ใกล้แล้วนะครับ ใช้เวลานิดนึง ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ